พาโคบิวทราโซนไซดิกโกลด์ของบริษัทไซมาเคมี เป็นแพโคบิวทราโซน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบครีมเพื่อนชาวสวนครับคลิปนี้พี่ยามจะมาเล่าถึงวิธีการฉีดพ่นสารพาโคบิวทราโซนนะครับหรือที่ชาวสวนรู้จักกันในเรื่องการทำสารการทำสารก็คือใช้สารพาโคบิวทราโซน ซึ่งมีฤทธิ์ในการยับยั้งกระบวนการสร้างฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนะฮอร์โมนจิบเบอเรลลินทำงานยังไงทำงานโดยการที่มันจะ ไปมีผลในการขยายข้อปล้องของทุเรียนของเรานะครับทำให้เกิดการแตกยอดใหม่ทำให้ใบขยายขนาด ซึ่งมันก็ทำให้อาหารที่เราสะสมในต้นเนี่ยแทนที่จะไปสะสมเพื่อการออกดอก มันก็จะถูกมาใช้ในการเติบโตทางกิ่งก้านใบขยายขนาดยอดขยายขนาดตรงพุ่ม อันนั้นเราไม่ต้องการเราก็เลยใช้สารพาโคบิวทราโซนในการควบคุมนะครับ วิธีการฉีดพ่นเขาก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะควรจะให้ใบที่มีใบเพสลาดก็คือใบที่ยังแก่ไม่เต็มที่เนี่ยต้นหนึ่งอ่ะต้องมีใบเพสลาดอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะพ่นเพราะอะไรครับเพราะว่าใบที่เป็นเพสลาดอ่ะเป็นใบอ่อน สามารถที่จะดูดซับสารที่เราฉีดพ่นทางใบได้ดีกว่า อีกทั้งใบเพสลาดเนี่ยมีพื้นที่ใบมากพอที่จะรับสารพาโคบิวทราโซน เราก็สามารถจะฉีดตัวพาโคบิวทราโซน อันนี้เป็นไซดิกโกลด์นะครับของบริษัทไซมาเคมี ซึ่งเป็นแพโคบิวทราโซน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบครีม เราก็สามารถจะฉีดตามอัตราที่เราได้พิจารณาแล้วว่าเหมาะสมนะครับ เรื่องของอัตราเนี่ยมันก็จะใช้ตั้งแต่ สี่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร หกร้อยซีซี แปดร้อยซีซี หนึ่งพันซีซี ขึ้นอยู่กับอายุต้นสภาพต้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะที่เราทำเพราะว่ากระบวนการต้นไม้เนี่ยฮอร์โมนเขาก็ทำงานตามสภาพอากาศ ตามฝนตกตามธาตุอาหารของพืชเหมือนกัน เราก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานค่อนข้างจะแตกต่างกันไป แต่หลักการโดยทั่วไปที่นิยมในการฉีดก็คือว่าช่วงใบเพสลาดนะครับพื้นที่ใบเยอะๆเนี่ยเราฉีดพ่นอย่างเต็มที่ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นไปได้นะให้ฉีดพ่น บริเวณที่เป็นท้องใบนะครับมากกว่าบริเวณที่เป็นหลังใบ ซึ่งตรงนี้มันมีแว็กคุมอยู่ มันจะมีพื้นที่ในการรับสารต่างๆได้น้อย แต่ในชีวิตจริงชาวสวนนะครับบางทีอ่ะเราก็ไม่สามารถจะไปโอ้โหจี้ฉีดเฉพาะข้างหลังได้ เขาก็จะใช้วิธีการฉีดค่อนข้างจะชุ่มหน่อยนึงทีนี้การฉีดชุ่มมากชุ่มน้อยก็มีผลต่อการซึมของสารเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนชาวสวนลองพิจารณาปรับใช้ให้ดีนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่าเวลาฉีดพ่นสารพาโคบิวทราโซนเนี่ยปกติเขาจะไม่ฉีดรวมกับฮอร์โมนหรือธาตุอาหารพืชอื่นๆเลยนะครับเขาจะฉีดตัวนี้เดี่ยวๆเลย เพื่อให้มั่นใจว่าพาโคบิวทราโซนทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ